สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ ฝนกำลังจะมาอีกแล้ว วันนี้ตกทั้งวันค่ะ อ่า แบ่งนะคะ ชวนชมซุปเปอร์มดนะคะ จะเป็นตัว อ่า ตัวแคระนะคะ ตัวแคระ อ่า เสาเมนนะคะ เยอะมากเลย พุ่มๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ พุ่มๆสวยๆ อ่ะ วันนี้ให้ราคาพิเศษค่ะ ให้ราคาพิเศษ สวยมาก สวยจริงค่ะ สวยจริง สวยจริง อ่า รูปดอกนะคะ นุชจะขึ้นรูปดอกให้นะคะ ดอกนาง เอ่อ ดอกน้องนะคะ ก็ สวยน่ารักนะคะ สวยน่ารักเลย เป็นตัวแคระนะคะ ก็จะโตช้าหน่อยนะคะ แต่โตมาแล้วก็จะสวยนะคะ อ่ะ อันนี้รอ รอเปลี่ยนกระถางค่ะ รออัพไซส์เปลี่ยนกระถาง อ่า ปกตินะคะ ปกติจะเปิดอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ แปดร้อยเก้าสิบ วันนี้นะคะ อ่า อันนี้จะมีเพียงแค่สองกระถางเท่านั้นนะคะ มีเพียงแค่สองกระถางเท่านั้น ตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบทรงนั่งนะคะ เห็นขา <laughs> เหมือนทรงนั่งค่ะ อ่ะ ปกตินะคะจะเปิดที่กระถางละ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ วันนี้ให้พิเศษเลย เอาไปที่กระถางละ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหานุชได้เลย กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง อ่า ถ้ารับแพ็คคู่นะคะ ถ้ารับแพ็คคู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ส่งฟรีนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ส่งฟรี ใครสนใจโทรหาหนูได้เลยค่ะ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ สำหรับ อี พี นี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ